ลองเริ่มอัดดู
แบบนั้นก็ได้ละแบบนั้นแบบนั้นก็
ไม่ต้องมี production อะไรมากฮะ
ไม่ต้องเอาแบบ
ฮะมัน ไม่ต้องมีพูดด้วย เนี่ยเล่นอยู่ครับเล่นอยู่ เอออยากดูก็ดูนะฮะ เดี๋ยวจะอัพลง เนี่ย มี joker อยู่ใน Skype call กันไร้สาระกันวัน
เออ เออประมาณนั้นก็ได้ไม่ต้องแบบเป็นทาง
<laughs>
ไม่ต้องเป็นทางการอะไรมากก็ได้
อ่าต้องขอบคุณคุณหัวโล้นตะกี้นะครับ มาให้
ฮะ
โอ้ no แผน
นี่ถ่ายอยู่เหรอ
ได้
โอ้โห
เห็นไหมไม่ต้องเป็นทางการกดอัดปุ๊บ ลงอัดเสร็จลง YouTube จบ
<laughs> หลายๆคนอยากดู
เอออยากดู
ใครๆเขาก็ทำกันอย่างนี้กันนั่นแหละ
โอเค
กับผมก็ทำ เล่นแล้วก็บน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 
ไม่บ่นด้วย โหดโหด no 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 โอ้
<laughs>
โดนต่อยตาย
ต้องมีสาระ
ตอนนี้ไม่ได้เข้านานเลยพอดูนี่แบบว่าอะไรเนี่ย
นะ
นาซีอัมมี่เพียบ มันคือไรใครรู้บอกด้วย
แคนนะ มาเดินนะ
พี่ใบปอรับแอดด้วยครับ โอเค อันนี้รู้สึกเพื่อนมันจะเต็มนะ <laughs> คงต้อง
เพื่อนเยอะมาก
ลบลบใครไม่ออนนี่ต้องลบทิ้ง
ฮะ เอาแบบดูเวลาแล้วไม่ออนนานๆดิแบบมากกว่ามากกว่า มากกว่าสามวันอะไรเงี้ย
มันดูไงอะ มากกว่าสามวัน เอออย่าต่อยโอ้ย
ไม่ถึงตากูสักทีเนี่ยเทรดของอยู่นะ เฮ้ย
เดี๋ยวก็มีเทคนิคอะไรจะบอก ในการปั๊มเงินไหม
ไม่เอา
ไม่เอาอะ <laughs> joker มันงกนะครับ ใครอยากรู้ก็ต้องไป แอดมันแล้วก็
แสน แสน subscribe
ด่ามัน <laughs> บอกบอกว่าบอกว่า
โอ้ย พวก free to play ไม่มีวันรวยแล้วฮะจนต่อไป
เออ
ส่วนพวกพรีเมียมก็เดี๋ยวก็หลังไมค์ก็แอดแอดมาแล้วกันนะ free to play บอกได้เลยไม่มีไม่มีวันรวยนะ
พีทูเพก็ ไม่ต้องหวังอะไรมาก เล่นฆ่าคนไปวันๆเนี่ย
เออนะ ฟรี
เจ็ด พ่นสเปรย์ติดด้วยอะ
ผมพ่นสเปรย์เดิบเดับดับดับ ดับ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 
เชีย เชีย
อืม
ปืนนี้มันเก็บได้กี่คิวแล้ว สองพันสามร้อย
เออใช่นะโอ้โหผมคิดอะไรดีๆออกแล้ว
เดี๋ยวอ่ะ ว่า
แบบ นะอ้าวโฮเมอร์ .ซี จี แม่งเข้ามาเฉยเลย ก็ให้นะครับ เอ ดับเบิลยู พี ไงแล้วเวลา craft เสร็จแล้วอ่ะมันจะมีชื่อน้าขึ้นใช่ปะ
นะฮะ
แล้วก็ไปแจกแฟนคลับไงใครอยากได้แบบมีชื่อในแบบปลอมเป็นคน
โอ้โห
craft เองอะไรอย่างเงี้ย
เชด เดี๋ยวสนับสนุนของโดยใคร <laughs> ของในการคราฟโดย joker
นี่เลยอะไรนะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อ name tag ให้ด้วยอ่ะ
อ๋อ พูดเองนะพูดเองนะ
จะเอาล่ะเอาล่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเล่นเล่นจบนี่เทรดแล้วค้ามให้ดูเลยป่ะล่ะ
โอ้ น้าต้องเป็นคน craft เองไง
เออ
เดี๋ยวส่งของให้
มันจะได้ไหมเนี่ย
ถ้าน้าโชคดีก็ได้ไงโชคโชคไม่ดีก็ไม่ได้
โอเคเผื่อมันได้ แล้วแต่ดวง
เอาไปทำบุญเก้าวัด
เราจะเอาจนได้เลยป่ะล่ะหรือว่าครั้งเดียวไม่ได้ก็ได้ไม่ได้ได้ก็ได้ไม่ได้ก็เลิก
ก็แล้วแต่นะแบบเออ แบบอะไรก็ได้อะแบบสมมติไม่ได้ เอ ดับเบิลยู พี ได้เป็นธนูจะเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอาอะไรเงี้ย อะไรอย่างงี้ได้แล้วแต่
อื ม อ๋อข้ามมาปุ๊บได้อะไรแจกกันนะ
อันนั้นแล้วแต่นะเลยแล้วแต่นะคิด
โอเคพูดแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเราเข็นรถจบนี่แล้วเราเทรดแล้วคราฟโชว์เลย <laughs> เอาโดนเด้งอีก
จะโหดไปไหนนะ
มึงไม่ดู Star Ladder แล้วเหรอ
เฮ้ยเอมทำไมคุณถึงพูดจาไม่สุภาพเนี่ยผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ย
แล้ว คลิปโป๊เหรอไอ้สัส
ทักทายดิ โอ้โหคลิปนี่แหละเนี่ยซีเรียสเนี่ยแฟนคลับดูเป็นล้านเนี่ย มาพูดจา
เหรอ
เลวทรามอย่างนี้ได้ไงครับคุณเอครับ
กูแค่พูดปกติให้เข้ากับเอ่อให้เข้ากับมึงไงถ้าปกติกูพูดกูก็ไม่พูดอย่างนี้กูพูดกับคนเนี่ยกูก็ต้องเปลี่ยนคำพูดคำจาพูดกับผู้ใหญ่กูต้องพูดไพเราะพูดกับเพื่อนนี่กูก็ต้องพูดจาสุภาพเนี่ยพูดกับมึงเนี่ยอย่างนี้แหละ มึงจะได้เข้าใจภาษากู
โอ้ โหดเกิน
<coughs> โอเคนะครับน้อง
อือหือ
เนาะ
ยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลย
เอ้ยมีเด็กเอ้ยโฮเมอร์มึงถือกูทำไมเนี่ยเอ้ยเอ้ย
นี่มึงอัดคลิปหรือมึงนั่งจงกรมครับทำไมเงียบ
ไปเตะหลัง
อัดเนี่ยอัดอยู่เนี่ยกำลังอินเทรนด์
จังเลย
เอ็น
โอ้อัดมึงก็ต้องพูด เอาใจคนดูหน่อย
อ๋อคนดูที่รัก ผมอยากเข้าไปรูปไรก่อน
เอาใจนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เอาคอควายนะครับ
ใครเนี่ย guys
อะไรกันเนี่ย What the fuck นะหนึ่งหนึ่งมา
ไหนไหน
แจ็คมา เนี่ยไปแจ็คกูมาวะเนี่ยโอ้เลยสองคิวไม่นานจัง
โอ้เฮฟวี่นี่ก็ทีมเราอ่ะเนี่ยพระเจ้า
What the hell is
ทำไมคนถึงเล่น Left โฟร์ Dead น้อยแปลกจริงๆเลย
นะ ถามคำถามทั่วไปหน่อยมีปะ
ว่า
ทำไมไม่ถึงเล่น ที เอส
ใช่ครับ
อะไรนะ
อ๋อกูรู้ละมึงจะเอาอันนั้นไม่ใช่เหรอ
เอาอะไร
หมวกสายฟ้า
หมวกอะไรนะ
อัดคลิปใหม่เลยเนี่ย
อัดทำไม
หมวกสายฟ้ากูว่าหมวกสเกลอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวค่อยเอา
<coughs> อัดคลิปใหม่เลยเนี่ยเอาหมวกสเกลเนี่ย
ไม่อาร์ตเนี่ยเล่นเก่งอยู่ ต้องให้คนได้รับรู้ถึงความเก่ง
อุ้ย ไม่ต้องเอา
เนี่ยอุตส่าห์มีคุณกายเนี่ยไม่เล่นด้วยเนี่ยใครไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเขาจะเสียใจว่าอุตส่าห์อัดแล้วต้องให้ได้ลง
ควายล็อกเก็ตจัมไม่เป็นอย่าล็อกเก็ตจัมดิ
เดี๋ยวนี้เราจะไม่ทำ production อะไรแล้วนะครับ เราจะแบบว่า กด เอฟ สี่ อัดปุ๊บแล้วลงยังถ่ายมายังไงลงอย่างนั้นเลยนะฮะ
ไม่ตัดต่ออะไรสักหน่อยเหรอ
เขาเรียกว่า
ใช่ใช่ผมผมรู้ว่าคุณไม่อยากดูหรอก intro อะไรนะ ดูจนเบื่อ แล้วก็ตอนตอนท้ายอะไรนะมีเพลงเอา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 ซึ่งแม่งไม่มีใครกด
<laughs>
มึงก็ใส่แค่ตอนต้นกับตอนจบดี
สักคน
Production House อ่ะเคยได้ยินเปล่ากูจะเปิดบริษัทแล้วเนี่ย SickDuckGG Production House
ตอนนี้จนอ่ะ
จ้างห้าร้อยจ้างห้าร้อยนี่ทำให้ห้าแสนนะเว้ย
เจ๋นี่ไงคลิปแรกต้องประเดิมเผื่อคนชอบแบบนี้
คนชอบไม่สุภาพ
เออ
เด็กเกรียนก็ไม่สุภาพต่อไป
เอาหายไปไหนวะไม่เล่นนานหญิงโคตรแปลก
แน่นอนเนี่ยฮะ รีดอทอย่างเดียวเลย
แล้วลงไปก่อน
รู้สึกว่าเมาส์มันช้ามากเลยอะทำไงดีวะนี่ถ้าปรับเร็วไปเล่นดอทไม่ได้อีกวะอย่าอย่าเล่นป้อมน้องน้องอย่าเล่นป้อมอย่าเล่นป้อม
นี่กดพูดด้วยปะเนี่ย
โว้โว้โว้ไม่ได้พูดยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลยโง่ชิบหายเขาจะด่าแล้วเนี่ยโดนหน่อยโอ้
น้าเป็นไรเนี่ย กูรอมาแปดวันแล้ว
โอ้โห
กูขี้เกียจรอแล้ว กูกดตามน้าดีกว่า
เอาแล้วทำอะไร
น้าอยู่ไหนวะ
อีกสี่นาทีนะครับ เดี๋ยวจะได้แจกของกันแล้วใจเย็นไม่ต้องรีบร้อน
โอ้ยยัง ไอ้นี่ไม่ได้เลย
joker แจกของอะเอ เป็นพยานด้วย
เอาก็เอาวะ
<laughs>
เลิกเล่นแม่ง
ใครใครอยากสนับสนุนก็เทรดมา แล้วก็ บอกว่าให้เอามาแจกนะฮะ หรือถ้าอยากให้ก็ก็บอกว่าให้
subscribe เยอะๆนะฮะ เราจะแจกเรื่อยๆ ทั้ง SickDuck แล้วก็แนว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 ผมเนี่ย
ชื่ออะไรอะแนวคุณนะ แนว
โพสไว้ให้หน่อยดิ
โอ้แนวตัวเองก็คือให้คนอื่นมาบอก what the fuck
จะไปเล่นดอทแล้วเนี่ย รอนานเกิน
เฮ้ยอีกสามนาทีใจเย็น
ดอท
โอ้กดคีย์มารอบนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง ไม่ทำให้ผิดหวัง ต้องขอขอบคุณคุณ ชื่ออะไรวะ ลิขิต
ลิขิตลิกิต
ลิขิต
ลิกิอ้าว
ยังไม่ตาย ยังไม่ตายอีก
น้าจะคราฟเองหรือว่าจะให้ผมคราฟแล้วก็ส่งไปให้
ก็เนี่ย เดี๋ยวคราฟไง เทรดของมาแล้วเดี๋ยวคราฟ
อ๋อ
โอเคปะ
โอเคมันมันจะไม่มีโอกาสที่จะแบบคราฟสองครั้งแล้วจะได้ เอ ดับเบิลยู พี สองครั้งนะก็คือ
อ๋อ
ประมาณเป็นแบบครึ่งวันจะคราฟคนแบบ user หนึ่งตัวเนี่ยจะสามารถคราฟ เอ ดับเบิลยู พี ได้แค่หนึ่งครั้ง
อ๋อ
ประมาณนะประมาณนะ
อ๋อ ครึ่งวัน โอ้รอได้
เพราะว่าตอนนั้นมีเคยอยู่อะไรนะตอนเช้ามาคราฟ เอ ดับเบิลยู พี มีของอยู่ในตัวเรียบร้อยแล้วตอนเย็นออกมากินข้าวเสร็จขึ้นมาคราฟได้ เอ ดับเบิลยู พี ขายแม่งสองรอบเลย
อืม
โชคดี
ยอด
ถ้าคนเรามันไม่มีศรัทธานะต้องมีความกล้าในการที่เราจะทำอะไรสักอย่างนะ
<laughs> ตรงล้วนๆ ไม่ต้องพูดให้สวยหรอก
เพราะตอนนั้นก็อะไรนะ
เอทำอะไร
เหลือเหลือหนึ่ง
ทำอะไรกับไอ้นี่
reclaim หนึ่ง scrap สุดท้ายอ่ะแบบในตัวไม่มีอะไรแล้วอ่ะเหลือแค่หนึ่ง reclaim หนึ่ง scrap แล้วก็ของ not trade ก็เอาไปเอาไปซื้อของแล้วก็เอามา craft ได้ เอ ดับเบิลยู พี
air shot แบบโคตรเตี้ย
โหดเกินไอชอบแบบโคตรเตี้ยอืม
โอ้ ตายตายตาย
มีคน add มาแล้ว เย้เย้ motherfuck
อื้อหือไม่โดน โอ้โหโว้
แป๊บนึง จืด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 
That hurt. โอ้โหไม่ชี้เว้ย
โอเคครับ
อ๋อใครมาไหม้วะ ถอยกัน โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเค I got it. Time to crafting นะฮะ Class token
อื้อหือตุยหลัง ตุยตูด ตูดบาน
นะเก๋เนี่ย
จำเขามาพูด ไม่รู้หรอกแปลว่าอะไร
แหละ
สี่สิบแปด วินาทีครับ ต่อจากนี้ไป จะไปสู่การคราฟ
นั่นกำลังคราฟของให้อยู่ สักครู่สักครู่
อืม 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 ยิงขึ้นมา ยิงขึ้นมา โอ้ เฮ้ย โดนจดหมายว่ะ เป็นรูปจดหมายอ่ะ มันคืออะไร
จนโดนจดโดนจดหมายทุบหัว
<laughs>
โอเคเดี๋ยวแยกไว้
In ten second จบละ ว้าว โอ้โห มากันใหญ่เลยเว้ย จะแพ้มั้ยเนี่ย โอเวอร์ไทม์แล้ว ฮ่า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  โอ้อ๋อโอ้โหเว้ย
โอเค ตอนนี้ก็ถ้า
โอเค หมดเวลา
ผมให้น้าไปเนี่ย ผมจะเหลือหนึ่งหนึ่ง refine แล้วก็สอง scrap อย่างน้อยก็เอาไว้สร้างเนื้อสร้างตัวได้นิดหน่อย
อ่าตอนนี้เราจะ disconnect แล้วก็จะเทรด เทรดมาสิครับ กดมาสิครับ
ได้ครับ สักครู่ครับ
มันเทรด in game ยังไงเนาะ ดืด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 
ผมเทไปแล้วอะ
นะ เอ้ย ไม่ต้องเทรดก็ได้มา เอานี่เลย
ฮะ
เดี๋ยวคราฟเอง มันต้องคราฟยังไงบ้างนะ คราฟโทเค็นใช่ไหม
คาโทเค็นผมเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะรับเถอะ
อ๋อ โอเค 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 ขออนุญาตออกไปรับแป๊บนึง <coughs>
สองชุด เฮ้ยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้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 โอเค
ฮะ อ๋อ
เรียงมั่ว
โอเค แล้วเราต้องสอนไหมเนี่ยว่ามันมัน สองชุดใช่ไหม
อันนี้สองชุดใช่
โอเค
ครับเป็นใช่ไหม crafting แล้วก็ common item แล้วก็ craft weapon
นี่คือของที่ได้มานะครับ มันจะใช้ scrap แล้วก็ craft token sniper แล้วก็
แล้ว token
อ่า slot token เป็นลูกปืน
slot token เป็น
อันนี้แปลว่าอะไร ยิงไกลอ่ะ
ใช่ เป็นปืนคล้ายๆปืนหลักอะไรอย่างงี้
โอเค อ๋อ ปืนหลัก
ปืน ปืน heavy อะไรอย่างงี้
จะเข้าไปที่ครับ เสร็จแล้วก็ อันไหนต่อ
ครับ แล้วก็ไอเนี่ยอันที่สองที่มันเป็นรูปเหมือนชีส common item
Cheese common item แล้วก็
ชีส
craft weapon เหรอ
ใช่ครับแล้วก็ใส่ไปเลย
โอเค อันแรก ใส่ไป
แล้วกด craft
ใส่ไป ใส่ไป ขอให้โชคดีฮะ ตึง อะไร ชีส
อะไรอะ
อ่า ปืนเข็มฉีดยา
ฮะ
<laughs> ปืนเข็มฉีดยา
อ๋อไอ้ที่มัน
โคตรโง่อะ
อ่ามีอีกอันนึงอีกอันนึง
โอเค ลองอีกอันหนึ่ง
เออ
ครับ เฮ้ย แมชินิก้า มาชินะ โอเค ใครอยากได้สอง สองอันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวโพสไว้ใน เดี๋ยวโพสคลิปนี้ใน Facebook แล้วก็มาเม้นอะไรก็ได้ครับ เดี๋ยว จะสุ่ม
เอออะไรวะ
สองคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทนไม่ได้นะขาไม่ได้เอ
เอาอีกเหรอ
ดับเบิลยู พี เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอีกเดี๋ยวไปเอาอีกแป๊บนึง
โอ้โห โจ๊กเกอร์ทุ่มทุนด้วย เอ้า ไหนบอกว่า อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่เนี่ย วันหนึ่งฮะ
อ่ะ อือฮะ ไม่ได้
ยังมีสิทธิ์ได้อยู่
อะไรผมไม่ได้ เอ ดับเบิลยู พี
เอ่อ ถ้าจะสร้าง craft token นี้เองนี่ทำไง รีวิว craft token เนี่ย
ก็
ไม่ไม่ใช่
craft แล้วก็เนี่ย crafting item
ครับแล้ว ชีต ชีตไหม
จะเห็นอะไรนะ
อันแรกเลยฮะ
ไม่ใช่อันแรกอันที่สี่อ่ะอันที่สี่อันที่ห้า
อันที่สี่ special
ไม่ใช่ special อันแรกเลย craft crafting
อ๋ออันแรกแล้วก็เป็น อ๋อ เห็นละ
อ่า
เห็นละ
แล้วก็ของมันต้องตาม
อันที่สี่นะครับ แล้วก็มันบอกว่าต้องการ อ่า ของสามชิ้นในคลาสนั้น
ใช่
sniper ใช่ไหม
กูทนไม่ได้จริงๆไม่ได้
ปืน
เอ ดับเบิลยู พี ได้ไงวะ หรือมันอัพ patch ใหม่มา ตั้งแต่อัพ patch ใหม่มายัง craft เอ ดับเบิลยู พี ไม่ได้เลย ไม่รู้ไหม
เย้สวยแล้ว
ช่างแม่ง ไม่สนใจ
ใส่ขาโทเค็นมาหนึ่งอัน แล้วก็ slot token slot token นี่อะไร
สล็อตก็ใช้เป็นปืนแบบปืนพวกปืน heavy ปืน
อ๋อ same loadout slot โอเค
เอ่อ ปืน soldier
ถ้าเราอยากได้ช่องหนึ่งเราก็ต้องเอาช่องหนึ่งใช่ไหม
ปืน ใช่ ยกเว้นเป็นพวกแบบปืน เอ่อ นี่นะ อ่า ยังไง ปืนแบบพวกปืน spy อย่างเงี้ย ถึงมันจะเป็นช่องหนึ่งก็ตาม แต่ว่ามันเป็นปืนพกไง
อ๋อ มันไม่นับ
ใช่ มันถ้าเราเอามา craft กันก็จะเป็นปืนพก แต่ปืนเข็มฉีดยาก็นับเป็นปืนยิงระยะไกลนะ นะครับ นะครับ โจโจ อะไรวะนะ ไม่ได้อ่ะไม่กอด
นี่ไง
ไอ้เฮียปิ้งแม่ง
เฮฟวี่
เล่น DotA ทั้งวันเลยเหรอวะ คนเฮียอะไรวะเถื่อนขนาดนี้ เมื่อวานมันเล่นถึงเจ็ดโมงอ่ะมึงรู้ปะ
อ้าวคุณครับคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ให้บิ้งดูโดนด่าแน่
เมื่อวานมันเล่นถึงเจ็ดโมงอ่ะกูยอมรับเลยอ่ะ
ไอ้ปืนสเกลได้ฮะ
ได้ได้ได้
โอเค สองชิ้นแล้ว อีกชิ้นหนึ่ง ถ้าไม่ได้รอบนี้ก็ ก็ไม่ได้แล้วนะ หมดเลย
อาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปืนไพโลได้ใช่ไหมปืนพ่นไฟไพโล
ได้ได้ได้ flamethrower
ชวิง ได้มาแล้ว หน้าตาอย่างนี้ ใส่ที่ชีต ชาร์จวิพอน ใส่สแคปไปอีกแล้ว โอ้โห หมดตูด หมดออกมา โอ้ ปืนเข็มฉีดยาอีกแล้ว เลิกแล้วครับ โอเค สรุป เราจะแจกแค่สามชิ้นเมื่อกี้นะฮะ ใครอยากได้ก็เหมือนที่บอกไป ขอจบคลิป
มันปืน
โง่ๆไว้เพียงเท่านี้ <laughs> ถ้า ถ้าชอบสไตล์นี้แบบไม่ต้องมีอะไรมากก็ ก็บอกด้วยฮะ จะได้ทำมา มันทำง่ายดี เจอกันใหม่โอกาสหน้าฮะ สวัสดีครับ